วันนี้ผมจะมาพูดคุยประเด็นร้อนๆเกี่ยวกับงานก่อสร้างที่อิสราเอลที่หลายท่านสอบถามมาทางช่อง Lungnoi ว่างานก่อสร้างอิสราเอลที่ประกาศรับสมัครเต็มหน้าเพจ Facebook นะครับเข้าเพจไหน Facebook ไหนที่เกี่ยวข้องกับงานอิสราเอลเนี่ยโพสต์กันเยอะมากตกลงมันเป็นการรับสมัครที่ถูกต้องตามกฎหมายไหมมีการหลอกลวงกันไหมสำหรับงานก่อสร้างอิสราเอลทางกรมเขาเปิดรับสมัครแล้วหรือยังเขาอนุญาตให้มีการรับสมัครแล้วหรือยังเดี๋ยวจะมาพูดคุยมาวิเคราะห์ให้ฟังทุกประเด็นเลยนะก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับงานก่อสร้างที่อิสราเอลที่ประกาศบนหน้าเพจ Facebook ตอนนี้ ต้องบอกว่ามันยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะแต่จะหลอกลวงหรือไม่ช่อง Lungnoi ไม่ยืนยันนะครับเพราะว่าบางทีมันก็เป็นบริษัทจัดหางาน มีการทดสอบฝีมือนะครับ กึ่งๆรับสมัครนั่นแหละแต่ว่าทดสอบฝีมือกันก่อนเพื่อที่จะดูว่าเราสามารถไปทำงานได้ไหมเขายังไม่เปิดรับสมัครอย่างเป็นทางการถ้าเขาเปิดรับสมัครอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่จะต้องมีการไปขออนุญาตกรมการจัดหางานเพื่อเปิดรับสมัครหรือไปขออนุญาตโฆษณาเพื่อเตรียมคนที่จะมาทำงานก่อสร้างอิสราเอลของบริษัทเขาทีนี้ประเด็นมันก็คือ อาการที่ไปโพสต์บนเพจ Facebook นะครับ คนที่ไปโพสต์เป็นตัวแทนของบริษัทหรือไม่อันนี้เราไม่สามารถตรวจสอบได้เลยหากคนที่ไปโพสต์นะครับไม่ใช่เป็นตัวแทนของบริษัทเป็นบุคคลทั่วไปหรือมิจฉาชีพ เพจที่เราเข้าไปคุยเวลาเราไป ติดต่อเขาก็สุ่มเสี่ยงที่จะโดนหลอกได้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีตรวจสอบนะครับหากคุณติดต่อใครก็ตาม คุณจะต้องตรวจสอบได้หากเขาไม่อนุญาตให้คุณตรวจสอบคุณก็อย่าไปหลงเชื่อเลยนะครับโอกาสที่คุณจะโดนหลอกสูงมาก เวลาที่คุณนะครับเห็นโพสต์ไหนก็ตามแล้วมันจะมีเบอร์โทรให้คุณไปติดต่อ inbox ไปนะครับหรือว่าเราโทรไปถามเขาไปเลยว่า คุณเป็นตัวแทนของบริษัทไหนถามชื่อบริษัทจัดหางานนั้นได้เลยนะว่า บริษัทที่เขากำลังเปิดรับสมัครอยู่นี้เป็นบริษัทอะไร เมื่อคุณได้ชื่อบริษัทจัดหางานมาแล้วคุณตรวจสอบตามที่ผมกำลังจะบอกดังต่อไปนี้นะครับ ให้คุณไปที่เว็บไซต์กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางานเวลาเข้า Google ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือบนมือถือให้พิมพ์คำว่ากองทะเบียนจัดหางานกลางจากนั้นคุณเข้าเว็บกองทะเบียนจัดหางานกลางได้เลยนะครับเมื่อคุณเข้าเว็บมาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณก็ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับอ๋อโอเคเดี๋ยวเรามาตรวจสอบรายชื่อบริษัทที่เราสอบถามมาเมื่อสักครู่นะว่า งานอิสราเอลงานก่อสร้างที่คุณว่าเนี่ยเป็นของบริษัทไหนพอเขาแจ้งชื่อบริษัทมาแล้วเราก็มาตรวจสอบตรงนี้นะมาที่ไอคอนตรงนี้นะครับที่มันขึ้นว่าข้อมูลบริษัทจัดหางานและบริษัทนำเข้าคนต่างด้าวมาทำงานนะครับคุณคลิกตรงนี้ได้เลยเมื่อคุณคลิกเข้ามานะครับ คุณจะเจอ ไอคอนนะครับหรือว่าข้อความนะครับ อีกสี่ข้อความนะครับข้อความอื่นเราคงไม่สนใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงข้อความที่เขียนว่ารายชื่อบริษัทจัดหางานให้คนหางานเพื่อไปทำงานในต่างประเทศนะครับคลิกตรงนี้ได้เลย เมื่อคลิกนะครับท่านจะเจอข้อมูลนะครับที่มันอยู่ในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ซึ่งเขาได้ แสดงชื่อบริษัทจัดหางานที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่เขาไม่ได้เรียงตามตัวอักษรนะ เขาเรียงตามการอนุญาตนะครับดังนั้นคุณจะเห็นได้ว่ามีบริษัทมากมายนะครับที่ได้รับอนุญาตให้เปิดรับสมัครไปทำงานต่างประเทศนะครับเดี๋ยวผมตรวจสอบก่อนว่าล่าสุดมีกี่บริษัทล่าสุดนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบริษัทนะครับอันนี้ข้อมูลณวันที่ยี่สิบมิถุนายน โอเควิธีตรวจสอบนะครับแน่นอนครับมันไม่ได้เรียงตามตัวอักษรเนาะเราต้องตรวจสอบโดยวิธีการค้นหาถ้าเป็นมือถือนะครับมันจะมีไอคอนที่เป็นรูปแว่นอยู่นะครับเหมือนนักสืบเวลาเขาจะค้นหาอะไรนะครับก็จะเป็นไอคอนรูปประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็กด คอนโทร F นะครับมันก็จะขึ้น ให้เราพิมพ์ตัวอักษรเพื่อค้นหา วิธีค้นหานะครับให้มันลองหาตัวอักษรตัวเดียวก่อนนะครับเพื่อป้องกัน Error นะครับเนื่องจากบางทีทั้งคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือนะเวลาเราพิมพ์เข้าไปรัวๆหลายตัวอักษรมันจะค้นหาไม่เจอได้นะครับอาจจะเป็นปัญหาของระบบของไฟล์นะก็พิมพ์ตัวกอไก่เข้าไปก็ได้นะครับเพื่อให้มันลองค้นหานะครับหากมันขึ้นนะครับ ตัวแท็บว่าเจอสักติกี่ตัวอักษรเนี่ยแสดงว่ามันเริ่มทำงานแล้วมันจะพิมพ์ได้นะครับ ผมสมมุติว่าผมหาบริษัท เอ็น ที นะผมก็พิมพ์คำว่า N นะครับแล้วก็ ตัว T นะครับ อ่าก็จะเจอ เอ็น ที อยู่สองตัวนะครับก็จะเป็นบริษัท เอ็น ที เค Business นะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นบริษัท เอ็น ที Union นะครับก็จะเจอทั้งสองบริษัทเลยแต่ถ้าคุณพิมพ์แล้วมันไม่เจอนะคุณมีวิธีการพิมพ์แบบนี้นะครับ N นะครับแล้วก็วรรค T นะครับก็จะขึ้นเหมือนกันหรือว่าพิมพ์คำว่า N เฉยๆก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะเยอะหน่อยมันก็จะมีเอา N ทั้งหมดมานะครับก็ลองไล่หาดูนะครับสมมุติว่าผมกดถัดไปเนี่ยมันก็จะขึ้นบริษัทใหม่ๆขึ้นมานะครับเห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวยกตัวอย่างของบริษัทเซบาเอ็นเตอร์ไพรส์นะครับ เวลาคุณได้ชื่อบริษัทมาเนี่ย คุณ ต้องดูตรงที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของบริษัทที่เป็นทางการนะครับ ตัวอีเมลนะครับ หรือตัว ไลน์ ไอ ดี หากเขาจะมีนะครับ เขาจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับ หากคุณมีความสามารถติดต่อทางอีเมลได้คุณอีเมลไปถามนะครับ หรือคุณจะติดต่อทางโทรศัพท์นะครับ คุณก็โทรสอบถามเขาว่าไองานก่อสร้างที่คุณเปิดรับสมัครและเป็นชื่อบริษัท เซบาเนี่ยเป็นของจริงไหมนะครับ หากจริงเขาก็จะบอกว่าจริงนะครับ แล้วเพจ Facebook ไหนที่เขารับสมัครอยู่บ้างนะครับ คุณก็มั่นใจได้ว่าอันนี้เป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วข้อมูลที่เขารับสมัครก็น่าจะเป็นของจริงนะครับ แต่ก็ต้องขอย้ำนะครับว่าการที่บริษัทไม่ไปขออนุญาตโฆษณาหรือไม่ไปขออนุญาตเปิดรับสมัครเป็นการล่วงหน้าที่กรมการจัดหางานมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย อันนั้นเป็นเรื่องของกรมนะที่เขาจะสอบสวนบริษัทจัดหางานอีกที แต่ว่าในเบื้องต้นก็คือ คุณสามารถมั่นใจได้ในระดับหนึ่งนะครับ ว่าไม่ใช่มิจฉาชีพที่ไม่ได้อยู่บริษัทจัดหางานแน่นอนนะครับ แล้วถ้าบริษัทนะครับจัดหางานที่คุณโทรไปแล้วเขาหลอกลวงนะครับ อันนี้คุณไปแจ้งกับทางกรมได้เลย เขามีเงินนะครับหลักประกันอยู่ว่า บริษัทไหนหลอกลวงนะครับ เขาจะเอาเงินหลักประกันนั้นนะครับ มาจ่ายชดเชยให้กับพวกเรานะครับ และแนะนำนะครับ เวลาเราพูดคุยอะไรนะครับ หรือส่งเอกสารอะไรนะครับ ก็เก็บหลักฐานอะไรไว้ให้ดีนะครับ ต่อให้เป็นบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมาย เราก็ต้องระวัง แต่ว่าการระวังของเราก็สบายใจได้ระดับหนึ่ง ดีกว่าเราเจอมิจฉาชีพตรงๆเลย อันนี้คือหลอกลวงเราล้านเปอร์เซ็นต์เลย อันเขาเอาเงินเราอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นบริษัทจัดหางาน เขาอาจจะเอารัดเอาเปรียบเรา ซึ่งจะทำให้เรา เสียเงิน แล้วก็ไม่ได้ไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ สำหรับความคืบหน้าของกรมการจัดหางานในเรื่องการไปทำงานอิสราเอล ตอนนี้เขาอยู่ในขั้นตอนของการร่างข้อตกลงระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลอิสราเอลเกี่ยวกับการจ้างแรงงานไทยไปทำงานชั่วคราวในรัฐอิสราเอลนะครับ เขามีการประชุมไปแล้วหนึ่งครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ก็พูดง่ายๆว่ายังอยู่เป็นร่างเลยนะครับ ยังไม่ได้มีการทำ เอ็ม โอ ยู กันที่เปิดรับสมัครตอนนี้นะครับ ถ้ามันเป็นแบบทางการมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับ ส่วนจะเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ ทดสอบฝีมือ อันนั้นเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะ คนละเรื่องกันนะครับ แต่การจ่ายเงินผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งจ่ายนะครับ มันสุ่มเสี่ยงที่คุณอาจจะต้องรอยาวนาน หรืออาจจะไม่ได้เงินคืนด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ต้องพึงระวัง โอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สงสัยเรื่องงานก่อสร้างอิสราเอลว่ามันหลอกลวงไหมนะครับ ผมไม่สามารถตอบได้จริงๆว่าหลอกลวงไหม แต่ถ้าถามทางช่อง Lungnoi ว่าถูกต้องตามกฎหมายไหม ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไม่ได้มีการขออนุญาตแบบเป็นทางการ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องตัดสินใจเอาเอง แล้วก็คิดให้ดีๆนะครับ อย่างน้อยเวลาคุณตรวจสอบแล้วไปเจอบริษัทที่ถูกต้องตามกฎหมาย คุณก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งนะว่าน่าจะไม่ถูกหลอก แต่ถ้าคุณตรวจสอบแล้วไม่เจอบริษัทเลยนะครับ หายังไงก็ไม่เจอนะครับ หรือว่าสอบถามเขานะครับ เขาก็บอกว่าไม่มีชื่อบริษัทหรอก หรือว่าอ้างชื่อบริษัทอะไรก็ตามที่คุณค้นหาไม่เจอเนี่ย คุณก็อย่าหลงเชื่อเลย อันนี้พวกนี้มิจฉาชีพล้านเปอร์เซ็นต์เลย คุณโอนเงินให้เขาเมื่อไหร่ คุณก็เสร็จโจรเลยนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ